ไข่ทองคำ
แล้วรักจริงเหรอรักปอน
ยักษ์โอ้โห ยักษ์มันลาบอ่ะมันกลซะด้วยนะดูนี่ โอ้โหกลเสียงดังซะด้วย โอ้โหยกได้ไหม ยกได้ไหมโอ้ โห
ณชามาแล้วค่ะ
เจออะไร
มังกร
เฮ้ยเขาสู้ได้ไหมณชาเจออะไรคะนักสำรวจเจออะไรคะ
มังกร
มังกรไปดูซิมังกรเป็นยังไงวิ่งไปดูซิ โอ้โหนี่ไงปิติ ลิงหงอคงเนี่ยมันกำลังสู้กับอะไรอยู่ดูซิ โอ้โห โอ้ยสู้กับมังกรเหรอลูก โอ้มังกรตัวใหญ่มากเลยนะ ปิติครับ หงอคงสู้ได้ไหม สู้ได้ไหมครับ สู้ได้นี่พี่หงอคงกำลังเอาไม้นี่ไม้พองวิเศษจัดการ ฮะ ณชาจะช่วยเหรอเอ้ยปิติจะช่วยเหรอครับ อ่ะช่วยเลยโอ้โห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 ปล่อยพลังณชาปล่อยพลังด้วย โอ้โหปล่อยพลังช่วยกันใหญ่เลย นี่ เจอพลังแมงมุมกับพลังเอลซ่าน้ำแข็ง มังกรตัวแข็งไปเลย ไปเราช่วยได้แล้วเราไปต่อเอ้ยทำไมใครมานอนตรงนี้ปิติครับ มาปลุกสิ เฮ้ยตื่นได้แล้ว อ๋อพี่เมื่อกี้ปิติปลุกแล้วใช่ไหมพี่เขาบอกว่า มันมีไข่ทองคำอยู่ในบ้านยักษ์ เขาไปตามกลับมาเนี่ยพวกเราไปช่วยเขาเจ็บไหม ไปไหมในบ้านยักษ์ไม่มีไข่ทองคำไปลุย นี่บ้านยักษ์อยู่นี่เฮ้ยบ้านยักษ์นะครับ ไข่ทองคำ
แล้วรักจริงเหรอรักปอน
ยักษ์ปลอม แต่ไข่ทองคำอ่ะของจริงใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมไข่ทองคำของจริงใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปตามหาไข่ทองคำในบ้านยักษ์โอเคไหมโอ้โหณชาต้นยักษ์เนี่ยไงที่บอกว่าเป็นเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วน่ะ ใช่ไหม ไปไปเข้าข้างในกันดีกว่า ไปเร็วไปเร็วณชาเจออะไรอ่ะ โอ้โหแอปเปิ้ลขนาดจะกินหมดได้ไงโอ้โห โอ้โหกินกันใหญ่เลยนะครับ <laughs> กินกันใหญ่เลยอิ่มยังอิ่มยัง ไปอิ่มแล้วเข้าบ้านกันดีกว่า อ้าว อ้าว แม่บอกว่าอะไรนะ เอาไข่ทองคำมาฝากด้วยใช่ไหมไป ดู บ้านหลังขนาดนี้ตัวจะขนาดไหนเนี่ย เอาละครับเราจะเข้าแล้วนะครับ เอาละเข้ามาถึงก็เจอรองเท้าเลยอ่ะ โอ้ รองเท้ายักษ์รองเท้ายักษ์ เข้าไปในรองเท้าสิครับเข้าไปในรองเท้าไหม นี่อะไรอะไรเจออะไร เห็นไหมยักษ์หลับอยู่เห็นไหมเห็นยักษ์หลับไหม ยักษ์หลับ ปลอมยักษ์ปลอม นี่นะครับโอ้โห อันนี้เป็นค้อนของยักษ์นะโอ้โห นี่มีสมบัติด้วยสมบัติ เห็นไหม นี่ ณชากำลังสำรวจนะครับนักสำรวจกำลังสำรวจรองเท้ายักษ์นะครับ โอ้โหปีนไปแล้วนะครับปีนไปแล้ว คุณย่าช่วยนะครับ จับลงไปในรองเท้ายักษ์แล้วโอ้โหปิติเข้าไปด้วยไหมปิติเข้าไปด้วยไหม ไหนลงไปสำรวจในรองเท้ายักษ์ที่มีอะไรลงไปเดี๋ยวสำรวจสิ เฮ้ยณชาหายไปไหนปิกกระบู ปิติหายไปไหน ปิติหายลงไป ปิกกระบู <laughs> มาออกมาได้ โอเค กระโดดตุ้ม ไปปิติพาน้องณชาไปดูซิมีอะไรอีกคะ เก้าอี้ยักษ์ปิติณชา ปิติทำไมเก้าอี้มันใหญ่ขนาดนี้ฮะ ดูดิ ทุกคนดูดิใหญ่ไหมณชาใหญ่ไหม โอ้ เก้าอี้ใหญ่มากเลยนะครับดูแค่ขามันก็สูงกว่าปิติแล้วใช่ไหม
ณชาณชา โอ้โห
ณชากำลังใส่รองเท้าให้ยักษ์นะครับ ณชาใส่รองเท้ายักษ์โอ้โหณชาเราไปดูสมบัติยักษ์กันดีกว่าปะนี่ อ๋ออันนี้มีกรงขังด้วยนะครับทุกคนนี่ ปิติเข้าไปในกรงขังยักษ์เร็วมีชิงช้าด้วย อ้าวโหเด็กๆเข้าไปเล่นในกรงขังยักษ์แล้วครับ โอ้ยทำอะไรอยู่ถูกขังเหรอถูกขังเหรอ ถูกขังหรือเปล่า ดูท่าจะไม่ใช่ถูกขังแล้วน่าจะเข้าไปเล่นเอง <laughs> ทุกคนต้องเงียบๆนะ ยักษ์หลับอยู่นะ ก็บอกก่อนนะเดี๋ยวไปดูสิ โอ้โห ยักษ์มันหลับอ่ะมันกลนซะด้วยนะดูนี่ โอ้โหกลนเสียงดังซะด้วย โอ้โหดูชุดยักษ์ที่ ชุดใหญ่ไหมชุดใหญ่ไหม ชุดใหญ่มากอ่ะ โอ้โห เนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปปลุกยักษ์นะเดี๋ยวยักษ์ตื่น นี่อันนี้เป็นเตา อบนะครับ ณชาสไลเดอร์ยักษ์สไลเดอร์นู่นปิติไปเล่นสไลเดอร์ยักษ์แล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว โอ้โห ปิติกำลังเล่นสไลเดอร์ยักษ์นะครับณชาลุยเลย หนึ่งสองสามวู้ <laughs> นะจะดูไม้ขีดดิอันใหญ่ไหม ดูครับทุกคนไม้ขีดใหญ่มากเลย <laughs> แล้วดูแจกันโอ้โหแจกันอย่างใหญ่ ปิติครับปิติครับดูแจกันในนี้สิอันใหญ่ไหมดูสิเข้าไปดูสิครับอันใหญ่ไหมครับ โอ้ แจกันใหญ่กว่าตัวปิติอีกนะ อะไรอะไรข้างในมีอะไร มืดมาก <laughs> เอ้ยเอ้ยอะไรอะ อะไร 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 แมลงสาบเป็นตัวใหญ่เลยอะ ครับรอยเท้ายักษ์ณชาลองไปเทียบรอยเท้ายักษ์กับรอยเท้าณชาซิใครใหญ่กว่ากัน ไหนไปเทียบดูสิ โอ้โหณชาอยู่ได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย ถ้าชาโดนเหยียบนี่แบนตะแลดแต๊ดแต่เลย ครับเราเข้ามาใต้โต๊ะยักษ์แล้วนะครับโอ้โห ดูครับยักษ์โต๊ะใหญ่มากนะครับ ช้อนไหนช้อนไปดูสิ นี่ช้อนยักษ์เหรอ อะไรคะอะไรคะ
นี่ช้อนยักษ์
ช้อนยักษ์ใช่ไหมโอ้โหน่าจะบอกเจอช้อนยักษ์ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ เข้าไปนั่งได้นะ เข้าไปนั่งได้เลยนะ ลองขึ้นไปนั่งสิคะ ช้อนยักษ์นะครับดู เฮ้ยเป็นไรเป็นไร โอ้กระจกมันทำให้ณชาตัวใหญ่ดูดิเฮ้ย ดูเอ้ยณชาเป็นยักษ์ไปแล้ว <laughs> ณชาเป็นยักษ์จริงๆอ่ะเป็นหรือเปล่า เนี่ยก็พ่อเห็นณชาเป็นยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยใช่เปล่า ก็เนี่ยกระจกมันทำให้ณชาตัวยักษ์เลยเนี่ยทุกคนดู เฮ้ย ดู โอ้ กระจกทำให้ณชาตัวยักษ์จริงๆด้วย <laughs> ดูครับทุกคนตัวใหญ่ไหม <laughs> โอ้ยเอ้ยซ่อมยักษ์ชิมก้นแล้ว <laughs> นั่นน่ะซ่อมยักษ์ทิ่มก้นณชานั่นเห็นไหม มาอันนี้ ปิติกระจกเนี้ยมันทำให้ตัวยักษ์ได้ไปดูสิ โอ้ตัวใหญ่แล้วเห็นป่ะ อ่ะถอยมาครับต้องถอยมา ถอยมาอีกเอ้ยตัวใหญ่แล้วเห็นไหม เป็นตัวยักษ์ไปแล้วดูนี่ นี่มันไททันหรือเปล่าเนี่ย ไปเราไปกันดีกว่า ฮะเจอแล้วเหรอไหน โอ้ยเด็กๆบอกว่าเด็กๆเจอไข่ทองคำแล้วนะครับอยู่ไหน โอ้อยู่ตรงนี้เองอะ เข้าไปเอากันไหม ไปเร็วไปเร็ว ณชาไปเอาไข่ทองคำกลับบ้านไปให้แม่ดูเร็วแม่อยากได้ โอ้โหยกได้ไหม ยกได้ไหมโอ้ โห ได้ยังได้ไหมยัง ได้มาแล้วใช่ไหมไข่ทองคำเหรอ ไหนได้ไข่ทองคำมายังได้มายัง ไหนอะ ไหนอะ โอ้ไปดูแมงมุมกันดีกว่าปะ โอ้โห ดูเครื่องครัวยักษ์ดิเครื่องมันใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้โหใหญ่มากอะดูไม้กวาดนะครับ อันนี้ไม้กวาดไม้ถูพื้นนะครับ ส่วนที่เป็นที่โกยโอ้โหใหญ่มาก นี่เดี๋ยวพ่อจะเปิดประตูนะ ฮึดไม่ออก ประตูมันหนักมากนะครับทุกคน โอ้โหกระบองยักษ์ ใหญ่เกิน เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนนะครับ ปิติเจออะไรครับ แมงมุมไหนอะณชาเจอตัวอะไร แมงอะไรนะ แมงไหนอะ โอ้โหตัวดำเลยอะสไปเดอร์แมนต้องจัดการแล้วล่ะสไปเดอร์จัดการโอ้โห ฮะ
สไปเดอร์แมนแมงมุมก็
สไปเดอร์แมนจัดการแมงมุมเอ้ยจัดการได้ไหมเป็นเพื่อนกันไหมเหรอ เพื่อนกันไหมเหรอครับ <laughs> งั้นก็ไม่เป็นไรนะไม่กัดใช่ไหม โอเค
แก้วกาแฟยักษ์แว่นตายักษ์ใหญ่
โอ้โห เก้าอี้ยักษ์ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะชา ใหญ่ไหมคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยใช่ไหม เออ ดูดิ ยักษ์ <laughs> ยักษ์นอนกลน <laughs> ยักษ์นอนกลนตลกไหม ตลกมากไหม
ตลกมาก
เออดิดูดิคนอื่นเขามาเต็มบ้านเลยดิยักษ์ยังไม่ตื่นเลย <laughs> อย่างนี้จะปกป้องไข่ทองคำได้ไงอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ไข่ ยักษ์จะปกป้องไข่ทองคำ
เออนั่นน่ะดิ หลับ เออคนขโมยไข่หมดแล้วยักษ์ยังไม่ตื่นเลย <laughs> ดูโต๊ะกินข้าวยักษ์ดิ
ว่ายักษ์ตายแล้วมั้งยักษ์ตายแล้วมั้ง
ยักษ์ตายแล้วใช่ไหม
กินข้าวในแก้วกาแฟยักษ์ไหว แก้วกาแฟยักษ์ ณชาไหวไหม แว่นตา
ครับอันนี้คือ ครัวทำอาหารยักษ์นะครับโอ้โหมีไข่ทองคำนั่นไงพ่อบอกแล้วมีไข่ทองคำ เห็นไหม นี่พ่อหยิบปุ๊บ ไหนอ่ะ ปิติบอกว่าปิติเจอรอยเท้ายักษ์นะครับทุกคนโอ้โห ยักษ์จริงๆนะครับ รอยเท้ายักษ์จริงๆนะชาดูเห็นเปล่า ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไหนไหนไหนสำรวจซิมีอะไรอีกนะชากับปิติสำรวจซิคะมีอะไรอีกคะ โอ้อันนี้นะชาบอกว่ามีไข่ทองคำตรงนี้ใช่ไหมตรงนู้นก็มีใช่ไหมโอ้โห
เครื่องครัว
คนใหญ่ไปหยิบไข่ทองคำมาไหม เอาละเอาพ่นใหญ่หยิบมา โอ้โหพ่นใหญ่หยิบ พ่นใหญ่พ่นใหญ่พ่นใหญ่ พ่นใหญ่หยิบพ่นใหญ่ไข่ทองคำไปแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหปิติพ่นใหญ่ได้มาแล้ว ทุกอย่างมันใหญ่โตหมดเลยไหมครับ
ใหญ่โตทุกอย่าง
ใหญ่โตทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งแว่นตานะชาดูแว่นตาดิ ดูแว่นตาดิแว่นยังใหญ่เลยใช่ไหม แว่นขนาดนี้จะใส่ยังไงเราอะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราลงกันดีกว่าเดี๋ยวเราไข่ทองคำกลับไปให้แม่ดูไปกลับลูกไปพอแล้วลูกไป